สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องค่ะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางนะคะรัฐบาลลาวพัฒนาสูตรคำนวณนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาสรุปกันนะคะเนาะ แอดมินให้เด่นสามกับสี่นะคะแต่แอดมินเจาะเข้าสี่สองนะคะ สี่สอง สองสี่นะคะ หกสี่แอดมินหลุดนะคะตารางกำลังวันของเราเข้านะคะถ้าใครชอบตารางนะคะตารางแอดมินถึงบอกจับได้นะคะถ้าใครชอบนะคะหกสี่ก็หลุดดูสิพี่น้อง มาบนล่างเลยหกสี่แต่เม็ดเดียวของเรานะคะเข้าบนล่างเลยนะเม็ดเดียวของเรานะคะก็ได้เฮกันเนาะ อันนี้ก็ได้เฮกันอยู่นะคะไม่หลุดนะสำหรับหกตัวหน้านะคะ สำหรับของวันนี้นะคะสายวิ่งนะคะก็จะมี แปด ศูนย์ สอง สี่ หก เก้านะคะ แอดมินให้เด่นนะคะเด่น หกกับแปดนะคะเด่นหกและเด่นแปดนะคะ สำหรับเด่นหกนะคะก็จะมี หกศูนย์ หกสี่นะคะ หกแปด สำหรับเด่นแปดนะคะก็จะมี แปดศูนย์นะคะ แปดสอง แปดสี่นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น ศูนย์สี่ สองสี่ ศูนย์สอง ศูนย์เก้านะคะ แถมไหมเนาะแถมไหมเนาะ แถมนะคะ แถมหนึ่งศูนย์นะคะ อันนี้นะคะใครชอบแปลงร่างก็ตามได้นะสี่เก้า เก้าแปดนะคะ สำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี ศูนย์ศูนย์ใครชอบเบิ้ลนะรูดเบิ้ลเลยก็ดีนะคะศูนย์ศูนย์หกหก แปดแปดสามสามนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะ ก็จะมี แปดศูนย์ แปดสองแปดหก หกศูนย์ แล้วก็สองสี่นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ อย่าลืมปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีแรงและกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า